โอ้ได้หลายคลิปเลยนะ
เอา <laughs> อันนี้เจ้าของครับเจ้าของมา <laughs>
อะไรนะ ที่มานี่อะไรนะมันเน้นคลิปเลย
อันนี้เจ้าของมาเองวะนี่
ต้องมีค่ากดไลค์แล้วแหละโอ้โหกดไลค์ไม่ไหวเลย
<laughs>
อ่า
ผมไปคุยทางหน้าบ้านทำกันโอ้ไม่ได้กันเดือนหนึ่งสองบาท
นี
ทำอะไรครั่บ
แค่คลิปเนี่ยแหละ
อ๋อ
นี่
เป็นทำเครื่องเสียงเลยเนาะ
นี่
อันนี้เอาเป็นประวัติไว้ก่อน
แมงกี่ช้อน ติด
มือใหม่มือใหม่
อืม
อ่างมันเล็กไปผมว่า
ฮะ
อ่างมันเล็กเหรอ
เออส่ำนี้ก็พอแรงแล้วล่ะ
ก็เขาแค่นี้แหละ
พออยู่พอกิน
มันก็ได้เพิ่มไม่เท่าไหร่เนาะ ตอนเมื่อคืนได้หัวค่ำได้เยอะเนาะ
แต่
มันลง
แต่ว่ามันก็ลงเยอะกว่าเมื่อเมื่อนั้นเนาะ ลงหลายกว่าเมื่อวันแรกเนี่ย
เออวันนั้นก็ถังเล็กเนาะ
อืม
ได้เต็มถังกันเนาะได้ประมาณว่าว่าเต็มเนาะ
ได้ ได้ บ่เต็ม
ได้เยอะได้น้อยก็ได้น้อยกันนิดหน่อยนึงอะ
โอ้นี่ก็นี่นี่ก็ได้อันนี้นี่ได้นี่นี่เยอะกว่า
อันนี้อันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อนั้นเนี่ย
ไหน
ได้เยอะกว่าวันแรก
แต่แถวไอ้อะไรวะที่ผมอยู่อะหนองไผ่ล้อมอะ ไม่เห็นต้องเปิดนี่เดมันเยอะจริงๆแถวนั้นน่ะ
เหรอ
น้องไปล้อมไหนพี่พี่เว้น
แถวแถวที่ผมอยู่อะพี่
อืม โอ้โห
มาทีนึงเป็นสองสามโลอะมันได้อะแค่เอาไฟล่อเฉยเด้
เฮ้ยถ้าเผื่อมีเสียงอยู่น่าจะหนักเลย
เออผมว่าถ้ามีเสียงไม่สงสัยไม่ไหวอะ
คือคือ คือคือคืออยู่นนไทยอะเนาะ
ถ้าบ้านผมก็บ้านผมก็นั่นเด้อ
นนไทยเนาะ
เออ
บ่มีไฟรอ
เอามีไฟล่อ
เปิดแตงสีไว้ซื้อเปิดแต่ไฟสีแล้วก็เอากระมังไว้
ทำแบบพี่เวทนี่แหละ ทำแบบนั่นแหละเอาไอ้ไอ้พยางมากางกางแล้วก็เอาเอาน่ะ
วิ่งชนเหรอ
อ่านั่นแหละครับวิ่งชนวิ่งชน
โอ้ไปแถวนู้นเห็นกลางเต็นท์ไอ้กลางจอเป็นแถวใช่ไหม
ใช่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 
ใช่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 
แต่ปีนี้เขาบอกว่ามันไม่ค่อยมีมันออกน้อยแล้ว
อืม
น่าจะพากำดักมากเกินไป โอเคนายเดือนนี้มันมันบ่จงไปให้
กะ มันอยู่ข้างล่าง
มันถูกคนเลย
บ่มีให้กวดเลย <laughs>
บ่มีเหตุควรเลยเมื่อนั้นโอ้ยยังมายังหลาย
มันต้องขุดกว้างๆกันนี้หน่อยนะแล้วมุดลง
เมื่อนั้นยังหลายอยู่เลย
อืม
อุ้ยนี่นี่มีอยู่
มันต้องเบิ่งหม้องดินนุ่มๆ
เออนี่นี่ต้องเบิ่งดินนุ่มๆ
ตรงขุยๆเหรอ
อืม
ตรงที่มีขุย
พี่มันไป
โอ้อากาศเย็นสบาย
อืม มัน
โอ้นี่
ขาวๆอะมันเป็นหมอกเด้มันไม่ใช่ควันโรงงานเด้
อืมเนาะ
หมอกหมอกอุ้ยหลายตัวอยู่
โอ้
พี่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 
ชาร์จแบต
เอาลงน้ำกัน อ๋อมันต้องดินนุ่มๆ
แม่นเพราะมันสิไปซนได้ จักหน่อย
นอนเย็นสบายเมื่อคืนเนี่ย
บอกเจ้าแดงฟ้าตื่นมาเด้อข่อย กวดก่อนหมดเด้ อืมต้องอยู่ดินนุ่มๆ
บางที่มันใช้ไฟไฟสูงๆเนาะให้
โอ้ยนี่เนาะ
ไฟ
ไกลๆมองเห็นเนี่ย
นี
ขาว
่
ตั้งรอข้างบนนี่ไฟม่วง
ไฟเนี่ยไฟม่วงเนี่ย
ไฟแมงดาไอ้หลอดยาวครับ
ครับ
ไอ้ของเราแค่นี้ก็พอแรงแล้ว
โอ้
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วของเรา
<laughs>
เราไม่ต้องขนาดนั้นดิ
เออว่ะมันต้องดินนุ่มๆ
ของผมมีแต่เสียงแต่เสียงที่เคยเปิดแต่ก่อนมันไม่ดังมันไม่แสบแก้วหูมาเนี่ยนะอันนี้มันแบบเสียงมันได้
อันนี้เสียงมันได้แล้วน่ะ
ครับมาเต็มของผมก็ทำหลังบ้านอยู่ไม่มาเสียงไม่ได้
นี่เอาได้หลายแล้วได้หลายเอ้า เอาละ
<chuckles>
โอ้ก็สิบ่ให้มัน
เออ
รอดเป็นแม่พันธุ์กันบ่เนาะ
ตรงมือตรง
<chuckles>
นี่
มือยุบยุบยุบอยู่
นี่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  แดงผ้าเฮ็ด
แดงไป
ไอ้แดงไอ้แดงแน่นอนจริงว่ะ <laughs>
แต่ก่อนบ้านเราก็ ย่ามกินอย่างเดียวเนาะ
ใช่
โอ้
ไม่เคยมีหรอกไอ้ไอ้ดอกไอ้อย่างนี้
ย ไอ้ปีที่แล้วยังไม่ไอ้นี่อยู่เลย
เนาะปีที่แล้วยังยำอยู่เลยเนาะ
มันยำอยู่เลย
ปีที่แล้วได้ยำเด้
พอ
กว่าสิ
พอได้จานหนึ่ง
<laughs> กว่าสิอิหยังก่อนกว่าสิเอาอันนั้นออกได้
เพื่อสิเสียหญ้า
เสียเสียอย่าอย่าต่อเฟืองออกได้ นี่
เอาไอ้นี่ทิ่มไปทิ่มมาก็สิได้หลายอยู่เด้
เอาเนี่ย
อ๋อไอ้แดงมันไม่รู้ว่าว่ามันเออว่ะ <laughs>
มันไตมากไงคือมันหมุนมันมันมันบ่ลงตกลงคน
เนี่ย อืม แน่นอน
ไข่ไหมพี่
ใช่
ใช่
แต่มันก็ไม่ถึงกับเออ
เป่งนะ
อืม แต่มันอร่อยอยู่ โอ้อยู่บ้านอยู่ใช่ไหมวันนี้
อยู่เดี๋ยวผมไปรับคนออกก่อน
อืม
จะได้แบ่งกันไปกิน
ใช่
บอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวเด็กปิดเทอมมันจะได้มาได้แต่วันหน่อย มันว่างแล้วจังหวะจังหวะคนขับรถลาไม่ว่างพอดี
อืม
โอ้เด็กก็จะปิดเทอมแล้วนะเดี๋ยวก็สอบ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็สอบเลย
สอบอาทิตย์นี้แหละ
สอบที่
เออ
อุ้ยรอรอพี่รอรอมันหมุนนะพี่
เออ ของ พวกพี่น้ำตอบ วันที่เจ็ดป่ะ
ที่เจ็ดอืม นี่เหรอพี่เหรอ นี่
อืม
นี่หมุนนี่นี่นี่
ไปผมก็คือเมาก่อนเนาะจะมาขับได้รถกัน
เอ๊ะ
<laughs>
ถึงขั้นเดินเซอะ
<laughs>
ตอนตอนว่าคำยังกว่าเสียงดีก็มูด <laughs>
มันก็แกก็แกก็โอเคเนาะพี่นายเนาะไอ้อายุคาเนาะมันเป็นร่มดีเนาะ
อยู่ค่าปีเดียวเนาะ
เออ
ใหญ่เร็วเนาะ
อืม
ปีเดียวหนึ่ง
แล้วไม่ตายไม่ตายสักต้นเลยเนาะพี่นายเนาะ
ปีเดียว ปีเดียว ว้าวเหรอพี่นาย ไปมาสิบ่ได้
ครัวเนี่ย
อืม สิบ่ได้หลายอีกบ่หม้องนี้
ไม่ใช่เล่นนั่นนะ
บ่แม่นเคลียร์หญ้าเล่นเดะนี่ <laughs>
ไอแดงพาทำนะวะ <laughs> ทำไมรู้รู้วะเนาะ แน่นอนวะ
นี่นะ เบิ่งเด้อ วัดกับอันนี้สิได้ สิได้ส่ำใดเด้อ
ครับ
มิ่มบ่ ต่อติ
ตัวอะไรนะ ฮะ
อืม เอาทักทายแม่ ของมา
สวัสดีค่ะ ตอนเช้าจ้า หาแมงซอน อันนี้เบิ่งมานี่มา เมื่อคืนนี่ พากันดักแมงซอนเมื่อคืนนี่ นี่
นั่น
นี่ อันนี้หากินจ้า นี่หากินเด้นี่ แมงซอน อืม แมงจิซอน
ทำไงได้อะ
ดักไฟ นี่เด้อ
ดักไฟเราต้องทำทำไงต่อ
อ๋อ ก็ฟังเสียง เออ เปิดเสียงสิ
อืม
ไอ้หมอเขาก็เป็นไงเนาะ
อ๋อฝั่งนี้มันออกมันก็น่าจะมีแล้วมั้ยเนี่ย
เออ มีแต่มันทำให้ชุ่มๆ
ทักทาย
อ่า ทักทาย ห่างหายไปโดนจ้า บ่ได้เล่นโดนแล้ว
อืม เพจอะไรนะของ YouTube อะไรนะแม่
อิหยังวะ เยยายณีตาสาวติ
ยายนี่ อืม
ลืมฮอดอิหยังก่อน <laughs> บ่ได้เข้ามาโดน เอ๊ย มันบ่มีแล้วพ่อ อันนี้เบิ่งมันยามมื้อคืนมัน มันลงนะ มันบ่ไปพู้น
อืม
มันสิอยู่หม้องสูงสูงนี่บ่ หม้องดินลุ่มลุ่ม เพิ่นว่าว่า สิบ่มีแล้ว
คุยหา
หาแมงซอน
แมงซอน
อืม เมื่อคืนมันมันมันตกมันไปลงพู้นยามมื้อเช้ามันก็สิแน่ๆๆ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 
อืม
นี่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  ได้ล่ะ อ้าวไปไสล่ะ
เล่นดินแต่เช้าเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ ดินดินแต่เช้าเลยนึ่งข้าวไว้ เออเบิ่งเขา เสียมก็มีก็บ่เอามาค่ะ อืม
หึ
ดินนุ่มๆมันสิอยู่
อืม
เล่นดินแต่เช้าเด้อข้อย กินข้าวบ้านเราก็ว่าข้าวเหนียวติดมือเนาะ อืม ดิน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 
เขาเรียกอะไรคุยนี่ไหมเนี่ย
เออ เคลียร์หา คุ้ยหา ภาษาลาวเอิ้นเคลียร์ ภาษากลางเอิ้นคุ้ยติ
เคลียร์
เออ เคลียร์หา อืม
มาแล้ว
คือได้ตัวเดียวคือได้สองตัวนะนี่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  นี่สามสองตัว นี่ นี่อึ๊บนี่หนึ่ง นี่ นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ เบิ่งเด้อมีอีกบ่ นี่ มีอีกบ่ เอ้ยนี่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 ล่ะ
อืม
อืม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตัวหนึ่ง
อืม
นี่
อืม หลายช่องเลยครับ
เบิ่งเด้อว่า นี่ถึงแล้ว
<laughs> หลายช่องเลยเนี่ย
นี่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 
มาทาง <chuckles> เออ
นี่
หลายช่องเลยไหม
นี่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  นี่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 
อื้อฮือ
ข่อยนี่ตัวหนึ่ง เอาเอาเบิ่งเด้อว่าข่อยสิไปใส่นี่ไว้ว่าข่อยข่อยขวดได้ข่อยสิได้หลายปานใด
ได้หลายแล้วพี่เบน
ครับ
ได้หลาย <chuckles>
แต่ก่อนก็ว่าหลอกได้แต่จิ้งหรีดเนาะ
เออ